ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกๆคนครับผม มาตามลาวพัฒนา กับปู่สมดีกันนะครับผมปู่สมดีกันนะครับผมลาวพัฒนา เมื่อวันที่เจ็ด ที่ผ่านมานะครับผมของปู่สมดี แตกกันไหมมาดูกันนะครับผม งวดที่ผ่านมากันเด้อพี่น้อง ก่อนที่จะไปตามงวดวันที่เก้าว่าวันพุธที่เก้ามาดูหลักฐาน ของปู่กันก่อนนะผู้ชมเนาะ อ่าวันที่เจ็ด นะครับผมวันที่เจ็ดที่ผ่านมา ของปู่สมดีนะครับผม เลขติดเลขเคียงนะครับผมของปู่สมดีก็มีอยู่หนึ่งสองมีหกคู่ ให้วิ่งรูดบนล่างเข้าที่เจ็ด บนนะครับผมเข้าที่เจ็ดบน จับคู่ว่าเข่า เข้าแต่เลขวิ่งนะครับผม ของปู่สมดีลาวพัฒนาเข้าแต่เลขวิ่ง วันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับผม เอฟ ซี นี่ครับ อันนี้คือหลักฐาน วันที่เจ็ดวันจันทร์ที่เจ็ดที่ผ่านมาของปู่สมดีเข้าแต่เลขวิ่งเจ็ดบน นะครับผม อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ของงวด วัน อ่าวันพุธนะครับผมวันพุธ วันพุธที่เก้า นะครับผม เก้าพฤศจิกายน หกห้า นะครับผม นี่ครับผม วันพุธ ที่เก้าพฤศจิกายน กับ ลาวพัฒนา นะครับผมกับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่สมดีกันครับผม ปู่สมดีกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ปู่จะพาขึ้นฝั่ง ไปกีบสาวลาว สวยๆได้หรือไม่ นะครับผมเอามาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขติดเลขเคียงเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเลขติดเลขเคียงกัน เอฟ ซี อาจจะจับกันในเลขติดเลขเคียงกันก็ได้ นะครับผม เลขติดเลขเคียงเอาเลขติด เลขติดเลขเคียงของปู่ก็มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สามงวดนี้มีเจ็ดตัวนะครับพี่น้อง งวดนี้มีเจ็ดตัว ขอขอบบุญขอบคุณนมัสการปู่หลายๆเด้อที่ แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา งวดประจำวันพุธที่เก้าครับผม ขอขอบบุญขอบคุณปู่ นมัสการปู่หลายๆที่แบ่งปันกันนะครับ กับลาวพัฒนากันนะครับงวดนี้ เอามาเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม บนล่างกันเลยพี่น้องผู้ชม วิ่งรูดบนล่างกันเลยเนี่ยนะครับผม วิ่ง รูด บน ล่าง งองูคือคือหางสั่นที่พี่น้องเอาหางยาวหน่อย วิ่งรูดบนล่างกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วิ่งรูดบนล่างกัน มีตัวไหน วิ่งรูดบนล่างกันก็คือ สอง กับศูนย์ หัวงามหน่อย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองกับศูนย์เด้อครับเด้อ เน้นเท่าๆกันนะครับพี่น้องสองกับศูนย์เด่นเท่าๆกัน นะครับ นี่คือ ลาวพัฒนานะครับผม นี่ครับ เอฟ ซี สีกระจางไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวจะไป ดาวมาใหม่อยู่ ต้องใส่ดาวพี่น้องผู้ชมเพราะว่าเงินบ่มีหลาย นะครับผมไปจะเธอค่าน้ำมัน ไปหาคลิปเพื่อมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับ เอาครับผมมาเบิ่งกันที่นี่ วิ่งรูดบนล่างกันนะครับวิ่งรูดบนล่าง สองกับศูนย์เด่นเท่าๆกัน ปูจับคู่ให้ตัวใดมาเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม จับคู่ให้หนึ่ง สอง สองสาม สองศูนย์ นะครับผม สองแปดโอ้คือมองงามพี่น้องพี่น้องอ่ะสองแปด เก้าสอง และเจ็ด หนึ่ง นี่ครับหกคู่หกหางกันพี่น้อง หกคู่หกหางกันเด้อ ปูกลมให้ตัวไหนนะครับปูกลมให้ กลมให้ที่ เน้นนะครับของเขาเรียกว่าเน้นแต่ว่าปูวงกลมให้ สองศูนย์ ที่เด่นที่สุดงวดนี้เน้นที่สุดอ่ะ แสดงว่าปูให้เน้นสอง ให้รูดสองเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แสดงว่าปูให้รูดสองกันนะครับ อ่ะทีนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันครับว่า เลขสามตัวของปูให้มาตัวใด นะครับปูให้มา แปด สองศูนย์ นี่ครับเลขสามตัวปูให้มาแปดสองศูนย์มาลุ้นกันด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ลุ้นกันนะครับว่า อ่ะนอกนั้นเป็นตัวรองหมด ให้ตัดเลนสองหกประตูก็ได้ หรือจะ อ่ะเอากันตามแต่ เอาที่สบายใจของ เอฟ ซี ก็แล้วกันนะพี่น้องชมเนาะ เอาที่สบายใจ ของ เอฟ ซี ทุกๆคนก็แล้วกันนะพี่น้อง <laughs> อ่ะครับผม นี่คือลาวพัฒนาของปู่สมดีกันนะครับผม ปู่สมดีกันเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันพุธที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลาวพัฒนาปู่สมดี เลขติดเลขเคียงของปู่มีศูนย์ มีหนึ่ง สองสามเจ็ด แปดเก้าทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดตัว มีเจ็ดตัวได้พี่น้องชมเด้อ วิ่งรูด นะบนล่างกันนะครับวิ่งรูดบนล่าง ศูนย์กับ อ่าสองกับศูนย์ จะอ่านตัวอีกแล้วพี่น้องชม สองกับศูนย์เด่นเท่าๆกันนะครับเด่นเท่าๆกัน ปูจับคู่ให้กันหนึ่งสอง สองสาม สองศูนย์ สองแปดเก้าสองเจ็ดหนึ่ง ปูเน้นให้ สองศูนย์ปูเน้นให้สองศูนย์นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ปูเน้นให้สองศูนย์ส่วนเลขสามตัวปูให้มาแปดสองศูนย์ ให้มาคู่เดียวงวดนี้ เอาฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี กะ แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องกับลาวพัฒนาของปู่สมดีวันพุธที่เก้า ขอให้โชคปังๆกันด้วยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอให้เฮงๆรวยๆกัน ครับผม